คุณสามารถใช้ชีวิตสู่ทุกสิ่งที่คุณปรารถนาได้ เพียงแค่คุณปรับความคิดครับ แรงปรารถนาของคุณต้องการจะมีอะไร ต้องการจะเป็นอะไร จะเป็นบวกหรือเป็นลบ ทุกอย่างเริ่มจากความคิด และถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสะสมความคิดที่เป็นบวกมากหน่อยนะครับ มันก็จะสร้าง vibration ออกไปดึงดูดสิ่งที่เหมือนกันกลับเข้ามา อะไรที่เหมือนกันมันก็จะดึงดูดกันกลับเข้ามา ในการสร้างชีวิตสู่ทุกสิ่งที่คุณปรารถนา หากมันเป็นเงินก้อนใหญ่ หากมันเป็นบ้านหลังใหม่ หากเป็นรถที่สวยหรูมากขึ้น ก็ให้คุณปรับ vibration และระดับคลื่นความคิดคุณ ให้เท่ากับขนาดสิ่งที่คุณต้องการดึงดูดเข้ามาครับ โลกของเรามีสิ่งให้เรียกว่าพลังงานและความถี่ ตัวเราเป็นพลังงาน ทุกอย่างบนโลกใบนี้ก็เป็นพลังงาน และทุกๆพลังงานก็จะมีความถี่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเนี่ยคิดอะไรก็ตามที่เป็นคิดบวกหรือคิดลบ ในแต่ละวันเนี่ยเราสร้างคลื่นความถี่ทั้งบวกและลบสลับกันไป มันก็อยู่ที่ว่าคุณสะสมคลื่นบวกหรือว่าคลื่นลบมากกว่ากัน ในการออกไปดึงดูดสิ่งที่คุณปรารถนา การที่เราจะได้ทุกสิ่งตามที่เราปรารถนานะครับ เราต้องกล้าตัดสินใจก่อนว่า เราจะเป็นผู้เขียนบทละครในชีวิตจริงของเรา เพราะหลายคนนะครับก็รู้สึกว่าเราเนี่ยใช้ชีวิตตามที่สังคมนะการเมืองเศรษฐกิจต่างๆ มันกำหนดให้เรา หรือบางครั้งบางคนก็อ้างในเรื่องของโชคชะตานะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องกล้าตัดสินใจก่อนว่าเราต้องการอะไรในด้านต่างๆนะครับของชีวิต เช่น การงานนะครับ ก็คืออาชีพหรืออาจจะเป็นการศึกษาสำหรับบางคนที่กำลังศึกษาอยู่นะครับ การเงินนะครับ รายได้ทรัพย์สินต่างๆนะเวลาสุขภาพ การท่องเที่ยวนะครับไลฟ์สไตล์ต่างๆ ความสงบการให้ต่างๆ ทั้งหมดนี้นะครับ คุณต้องการอะไร สร้างความชัดเจนนะคุณอาจจะเอาสมุดนะครับ มาเขียนบทละครของคุณว่า คุณเนี่ยมีชีวิตในระดับขั้นตอนไหนแล้ว ในสิ่งที่คุณอยากจะได้นะครับ ใน 1 ปี 3 ปี หรือ 5 ปีนะครับโอป้าเองก็เคยทำสิ่งนี้นะครับ ตอนที่เรียนเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิญญาณนะครับ ปรากฏว่าสิ่งที่เราเขียนเนี่ยมันได้รับมาในอีก 3 ปีถัดมานะครับ ก็ลองเอาไปเขียนดูครับ ในการดึงดูดทุกสิ่งที่คุณปรารถนา ถ้าหากว่าคุณไม่ชัดเจนกับเป้าหมายของคุณ คุณไม่เคลียร์ว่าคุณต้องการอะไร คุณต้องการมันเมื่อไหร่นะ อาจจะใส่ในเรื่องของเวลาเข้าไป หรือถ้าเป็นเงินนะใส่จำนวน ถ้าเกิดว่าเป็นบ้านก็อาจจะระบุนะครับว่าบ้านกี่ชั้นนะ หรือยังไงก็ตามนะให้คุณระบุเข้าไป ถ้าเกิดว่าคุณยิ่งเคลียร์และก็ยิ่งชัดเจนมากเท่าไหร่ มันยิ่งมีความทรงพลังในการดึงดูดทุกสิ่งที่คุณปรารถนาเข้ามาได้เร็วมากขึ้น รวมถึงเมื่อคุณชัดเจนเนี่ยคุณจะได้วางแผนในการลงมือทำอย่างถูกต้องด้วย หลังจากนั้นนะครับให้คุณเซตภาพนะครับในโลกความเป็นจริง และโลกในหัวของคุณ โลกความเป็นจริง คุณอาจจะทำ Dream Board ก็ได้ครับ เอาภาพนะครับปริ้นมาแล้วก็ติด หรือบางคนอาจจะไม่สะดวกนะครับ ก็เซฟใส่มือถือก็ได้ ภาพสถานที่ท่องเที่ยว บ้านรถยนต์ หรือว่าไลฟ์สไตล์ชีวิตที่คุณต้องการ จากนั้นครับให้ฝึกสร้างภาพในหัวของคุณให้บ่อยครั้ง การขายภาพในหัวให้กับตัวเองเนี่ยสำคัญมาก คือคุณจะต้องฝึกจินตนาการให้บ่อยครั้ง จะเป็นตอนเช้าก่อนนอนหรือว่าระหว่างวันก็ได้ ยิ่งคุณหมกมุ่นกับการซักซ้อมภาพในหัวมากเท่าไหร่ คุณยิ่งสามารถดึงดูดทุกสิ่งที่คุณปรารถนาได้เร็วมากเท่านั้น ยิ่งคุณขับเคลื่อนภาพในหัวมากเท่าไหร่ จิตใต้สำนึกยิ่งจะสร้างพฤติกรรมนะครับให้คุณมีพฤติกรรมแบบนั้น หรือว่าออกไปเจอผู้คนลงมือทำหรือว่าดึงดูดสถานการณ์ที่คุณต้องการในชีวิต เราไม่สามารถไปถึงเป้าหมายที่เราต้องการได้เลยครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถเห็นภาพชัด ไม่ว่าจะเป็นภาพในโลกความเป็นจริง หรือว่าภาพในหัวของคุณก็ตาม เพราะว่าสิ่งสำคัญคือแรงกระตุ้นมันก็สำคัญมาก ที่จะส่งผลให้เราเนี่ยตัดสินใจที่จะคิด เชื่อและทำในรูปแบบที่มันเข้าใกล้เป้าหมายที่คุณต้องการ และขั้นตอนต่อมาครับ หลังจากที่คุณเห็นภาพชัดแล้วนะในโลกความเป็นจริง และภาพในหัวของคุณ สิ่งสำคัญคือออกแบบกลยุทธ์ หรือว่าแผนการลงมือทำที่สามารถที่จะทำซ้ำได้ และสร้างรูปแบบไปสู่ความสำเร็จ และในการลงมือทำนี้รวมไปถึงกับการคิดภาพในหัวของคุณนะครับ คุณจำเป็นต้องเชื่อมั่นในตัวเอง ไม่ว่าคุณจะอ่านหนังสือเล่มไหนในกฎแรงดึงดูด หรือว่าศาสตร์ความสำเร็จ มันก็จะพูดเรื่องเดียวกันครับคือ คุณต้องเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณคิด พูดและทำอยู่ในขณะนี้ ต้องเชื่อว่ามันเกิดขึ้นได้ ต้องเชื่อว่ามันเป็นไปได้ครับ เพราะความเชื่อเป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้คุณคาดหวังได้ว่ามันสำเร็จแน่นอน เพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยลงมือทำก็ไม่ค่อยเชื่อ คิดไปก็ไม่ค่อยเชื่อ เป็นเพราะอะไรรู้ไหมครับ ในแต่ละวันเนี่ยเราเนี่ยถูกสับสวิตอารมณ์เยอะมากๆ เวลาที่เราเปิด TikTok เปิดโซเชียลมีเดียต่างๆ มันเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเจอหมานะเดี๋ยวเจออาชญากรรม เดี๋ยวเจอฟุตบอลนะสลับกันไป มันทำให้เราเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นว่าความเชื่อภายในของเราคืออะไร เพราะทุกวันนี้เราตื่นเช้าขึ้นมาเราเชื่ออะไรครับ เชื่อโซเชียลมีเดียมากกว่าตัวเองซะด้วยซ้ำจะกินอะไรจะทำอะไรก็ต้องถามโซเชียลมีเดีย เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังจุดนี้นะครับ สิ่งสำคัญเนี่ยคนส่วนใหญ่คิดแต่ไม่เชื่อ หรือบางคนคิดแต่ไม่ลงมือทำแต่ทั้งหมดนี้ก็อยู่บนความเชื่ออยู่ดี ถ้าคุณเองคิดแต่ไม่เชื่อว่ามันจะเกิดขึ้น มันก็ไม่มีเหตุผลที่มันจะเกิดขึ้นเช่นเดียวกัน อย่างที่บอกนะครับตอนต้นว่าความคิดเนี่ยสามารถสร้างทุกสิ่งที่คุณปรารถนาได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดไปเลยว่ามันเกิดขึ้นแน่นอน ไอ้บ้านของคุณเนี่ยที่คุณต้องการ หรือจะเป็นรถยนต์ หรือจะเป็นเงิน ความร่ำรวยมากขึ้น การอยู่กับครอบครัวที่มีความสุขมากขึ้น มันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้น เราต่างหากที่เป็นศัตรูของตัวเรา เราต่างหากที่สร้างข้อจำกัดให้กับตัวเองครับ ด้วยการคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ มันจะเกิดขึ้นได้ยังไง ใครนะจะมาช่วยฉันมีเงินแบบนี้ ฉันจะไปขายให้ใครดี แบบนี้เป็นต้นครับ ยิ่งเรามัวแต่สงสัยในตัวเอง สงสัยในสิ่งที่เรากำลังคิด หรือว่าเรากำลังทำยิ่งเราไม่เชื่อมันมากเท่าไหร่ มันยิ่งสร้างความคิดครับ ให้เราเนี่ยรู้สึกเฟลมากกว่าเดิม รู้สึกเป็นไปไม่ได้มากกว่าเดิม หรือมองหาเหตุผลที่มันทำให้เราเนี่ยเชื่อว่าเราทำไม่ได้ หากคุณเองอยากจะดึงดูดทุกสิ่งที่คุณปรารถนา มีหนทางเดียวคือ เชื่อในสิ่งที่คุณคิด เชื่อในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ ว่ามันจะเกิดขึ้น ความสามารถอย่างหนึ่งที่เราจะต้องมีนะครับคือ การคาดการณ์ว่าสิ่งดีๆเนี่ยจะเกิดขึ้นแน่นอน หลังจากที่เราเนี่ยคิดและลงมือทำอะไรบางอย่าง ทุกอย่างจะเป็นเวทมนต์เกิดขึ้นเมื่อคุณเชื่อใจครับ และในการเดินทางสู่เป้าหมายของคุณนะครับ เป็นไปได้ไหมว่าคุณจะไม่เจอปัญหา เป็นไปไม่ได้ครับ ยังไงคุณก็เจอปัญหาอยู่ดี คนส่วนใหญ่เรียกมันว่าปัญหา แต่ต่อไปนี้คุณจะเรียกมันว่ามันอาจจะเป็นบทเรียนจากจักรวาล บททดสอบจากจักรวาลนะครับ ถ้าหากว่าคุณผ่านสถานการณ์บางอย่างได้ คุณอาจจะร่ำรวยขึ้น ถ้าคุณผ่านสถานการณ์บางอย่างได้ คุณอาจจะมีสุขภาพที่ดีมากขึ้น ถ้าคุณผ่านสถานการณ์ความรักได้ คุณอาจจะรักตัวเองได้มากขึ้น ไม่เหงาอีกต่อไป อะไรก็ตามครับที่จักรวาลส่งมาให้กับคุณ คนส่วนมากเนี่ยมักจะบอกว่า เฮ้ย นี่มันโชคร้ายนะ หรือว่าตัดพ้อบน กรนด่า แต่เปลี่ยนใหม่ครับ คุณจะเต็มใจรับบทเรียนนี้ มันกำลังให้บทเรียนอะไรกับคุณ ในเรื่องที่คุณเนี่ยกำลังเผชิญหน้าอยู่ในตอนนี้ ความเครียดนะ ในเรื่องของการทำงาน ความเครียดกับครอบครัว ความเครียดนะครับ กับเรื่องของการเงินหรือความสัมพันธ์ มันกำลังบอกอะไรคุณ มันกำลังสื่อสารอะไรกับคุณ แทนที่คุณจะไปตัดพ้อบนโทษโชคชะตานะครับ เปลี่ยนใหม่ คุณเปลี่ยนวิธีการรับมือ เปลี่ยนมุมมองกับมัน เห็นไหมครับว่าคุณจะได้บทเรียนที่มันมากขึ้น เวลาที่คุณมองหาบทเรียนนะจากทุกสิ่งที่คุณเจอ มันจะทำให้คุณเข้มแข็ง คุณลองคิดดูนะครับว่าคุณมาสู่จุดนี้ในชีวิตได้อย่างไร จุดที่มันดีมากขึ้น เช่น รวยมากขึ้น เปลี่ยนที่ทำงานบ้าง หรือว่าเปลี่ยนแปลงบ้าง คุณได้เจออะไรบางอย่างที่มันใหม่ขึ้น ดีขึ้น เป็นเพราะว่าคุณผ่านชีวิตที่เรียกว่าปัญหามาแล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเต็มใจเผชิญหน้ากับสิ่งที่มันเข้ามา ไม่ใช่มัวแต่ตัดพ้อและโทษทุกอย่าง เพราะการที่คุณจะได้ทุกสิ่งที่คุณปรารถนา นอกจากจะใช้ความคิดดึงดูดมันแล้วนะ ปรับพลังงานให้ดี มีการเชื่อใจตัวเอง ก็ยังคงต้องเรียนรู้จากทุกบททดสอบที่มันเข้ามาในชีวิตนะครับ ต่อไปนี้เราจะไม่เรียกมันว่าปัญหา เราอาจจะเรียกมันว่าบทเรียนนะครับ ต่อจากนี้ ใครชอบเนื้อหาในวันนี้พิมพ์ให้หน่อยครับว่าชอบ ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast มาตลอดนะครับ สำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณ ซึ่งอัปเดตทุกๆเดือน เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิกของช่อง Motivation Podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัคร แล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง Motivation Podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆเดือนได้เลยครับ และขอแจ้งกิจกรรมข่าวสารอัปเดตนะครับ ตอนนี้เปิดตัว 10x Quantum Leap Project แล้วครับ ตอนนี้เราก็มีคอร์สออนไลน์นะครับที่พี่ๆทั้งในและต่างประเทศ สามารถเข้าเรียนได้ตามเวลาที่สะดวกครับ และสามารถเรียนทบทวนได้ ตัวนี้นะครับเริ่มลงคลิปสอน 16 ตุลาคมเป็นต้นไปสำหรับทุกคอร์ส ซึ่ง 10x Quantum Leap นะครับจะเปิดตัว 3 โปรเจกต์ก่อน ก็คือ 10x Go 10x Wealth แล้วก็ 10x Mindset นะครับ ที่เหลือจะทยอยตามมาอีกครับ 10x Go ครับเป็นคลาสเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายครับ 10x Goal สอนเกี่ยวกับการเซตเป้าหมาย การบริหารจัดการเวลา การทำ To Do List Not To Do List การจัดทำแผนงาน เข้าใจสมดุลการใช้ชีวิต เข้าใจขั้นตอนสมองที่สนับสนุนและหยุดยั้งคุณจากการสร้างผลลัพธ์ในชีวิต ควบคุมสมองให้ทำทันที 10x Wealth นะครับ เป็นคลาสปลดล็อกเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ความเชื่อที่ฉุดรั้งการเงิน การบริหารจัดการเงินใหม่ เพิ่มศักยภาพในด้านการเงิน อารมณ์เกี่ยวกับเงิน ปลดล็อกความเชื่อที่จำกัดเกี่ยวกับเงิน และ mindset เกี่ยวกับเงินนะครับ 10x Mindset เป็นโปรแกรมความคิดทั้งหมด 21 วัน รู้เท่าทันความคิด สมองของคุณ จิตใต้สำนึกของคุณ ฝึกเรียนรู้การตอบสนองใหม่ เข้าใจตัวเองมากขึ้น เข้าใจผู้อื่นมากขึ้น มีความสัมพันธ์ที่ดีทั้งกับตัวเองและคนอื่น เป็นเจ้าแห่งการสื่อสารกับตัวเองอย่างแท้จริง เข้าใจโปรแกรมที่ฉุดรั้งตัวคุณ ติดตั้งโปรแกรมในเชิงบวก ทุกคลาสนะครับสอนด้วยศาสตร์ NLP ด้านความสำเร็จนะครับ และมีเวิร์กช็อปส่งการบ้านทุกอัน เพื่อทำให้คุณได้ transformation ในการมีผลลัพธ์อย่างแท้จริง และแน่นอนครับว่าเราเรียนในคอร์สออนไลน์ เรียนตามเวลาที่สะดวก โปรโมชั่นตามหน้าจอนะครับ หากใครสนใจก็สแกน QR code นะครับ หรือว่าทัก LINE ID ตามนี้ได้เลยครับ